เปิดช็อตกันกันตถาวรกระโดดถีบบิวกิ้นพุทธิพงษ์อัศรัตนกุลกลางรายการ ชาวเน็ตหลายคนไม่ขำด้วยจนกลายเป็นดราม่าทัวร์ลงสาปสนั่น เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นขึ้นมาทันที เมื่อนักร้องนักแสดงหนุ่มหล่ออย่างบิวกิ้นพุทธิพงษ์ อัศรัตนกุลไปปรากฏตัวในรายการ Mask Singer 12 ในหน้ากากมันฝรั่งทำเอาพิธีกร และกรรมการต่างเซอร์ไพรส์กันมาก แต่กลับเรื่องนี้กลับมีดราม่าขึ้นมา เมื่อมีชาวเน็ตไม่พอใจหลังเห็นช็อตที่กันกันตถาวรถีบบิวกิ้นพุทธิพงษ์กลางรายการ ทำชาวเน็ตรุมสาปสนั่น โดยในหนึ่งในรายการ ก่อนที่บิวกิ้นถอดหน้ากากพิธีกรดังอย่างหนุ่มกันกันตถาวร ก็ได้ถีบนักร้องหนุ่มจนเซก่อนที่จะรีบดึงตัวไว้เพราะอาจจะล้มได้ โดยถึงแม้ฉากนี้จะไม่ได้ถูกฉายออกอากาศ แต่ก็สร้างความไม่สบายใจให้กับชาวเน็ตและแฟนคลับจำนวนมาก งานนี้ชาวเน็ตหลายคนไม่ขำด้วยจนกลายเป็นดราม่าทัวร์ลงสนั่นเลยทีเดียว ซึ่งกลายเป็นประเด็นร้อนที่ชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก อาทิ คนเราพอทำงานที่หนึ่งมาเป็นเวลานานจะเกิดความเคยชินครับ และจะลืมตัวแบบนี้ล่ะครับ ดูตัวอย่างพี่ดูพี่โน่นะกัน บิวกิ้นบอกว่าเขาไม่เป็นไรค่ะ เขาเล่นกันสนุกสนาน อันตรายนะ เอาจริงๆ ภาพลักษณ์ดีมาตั้งนานสะดุดขาตัวเองล้มเองซะงั้น